สวัสดีครับผม ก็เออเราก็มาอยู่ด่านสระน้ำกันนะ ก็ ด่านที่สิบของกลางคืนไม่ได้เล่นให้ดูนะ ก็ต้องขออภัยด้วย เอ้ย รู้ไหมว่าด่านนี้มันจะมีน้ำคั่นกลางนะ ซึ่งแกต้องใช้ดอกบัวเพื่อเออเป็นการวางพืชอื่นๆนะ เข้าใจใช่ไหม หลักการปลูกปลูกพืชบนน้ำมันค่อนข้างที่จะเออไม่สมเหตุสมผลจากโลกความเป็นจริงแต่อย่าไปคิดมากมันคือเกม จงจำไว้ และนี่แหละก็คือความสนุก อ่านมั่วนะจ๊ะ <laughs> อย่าสนผมนะผมอ่านมั่วนะ นี่พืชกลางคืนใช้ไม่ได้ละ แอบโอ้ใช้ได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นจ๊ะ ส่วนตอนกลางวันน่ะเหรอ ฝันไปเหอะ อ่ะไปเริ่ม ปั๊บเปิดมาปั๊บก็ต้องวางดวงอาทิตย์ จุบจุบตอนนี้ก็รอดูไปก่อน เราควรจะวางบัวไว้สักสองอันนะ เดี๋ยวดูกัน โอเค ซอมบี้มาข้างบน เอ่อ รีบออกผลผลิตหน่อยเร็ว จุบขอบคุณมาก จุบฮึบโอเค ตอนนี้ก็ต้อง เอ่อ ทานตะวันไปยาวๆเลย ไม่ต้องไปคิดมาก โอเค ออกผลผลิตหน่อยเร็ว เร็ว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 ชึบโอเค หวังว่าจัดการได้นะ เหมือนตอนนี้ เอ่อ จากเท่าที่สัมผัสเมื่อกี้ เหมือนจะไม่มีไอ้นี่ใช่ไหม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซอมบี้น้ำอ่ะ ซอมบี้ที่ว่ายน้ำได้อ่ะ ตอนนี้น่าจะแบบซอมบี้เบสิกให้เราคุ้นชินกับด่านกัน อืม แต่ก็ แต่ก็ไม่น่าไว้ใจอยู่ดี ชึบโอเค ได้อยู่ ก็ด่านแรกก็ชิวๆไปไม่มีอะไร ชึบ ก็อย่างว่าแหละ ด่านแรกอย่าไปอะไรจริงจังมาก ใจร่มๆแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฮึบฮึบ ถ้าเกิดเราไม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเราจะลนนะ เกิดการลนในจิตใจ แปะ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  แปะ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  ฮึบ ตอนนี้ก็ใช้แบบพืชแบบธรรมดาไปก่อน ต้นถั่ว ต้นถั่วสุดคลาสสิก นี่ไง มีตัวในน้ำมาจริงด้วย ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วนะ แกบังอาจกล้าหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ แกทำสำเร็จแล้ว มาอีกตัวแล้วจ้า โอเค ต้องแบบนี้สิ มันถึงจะถูกต้อง ยิงไป ยิง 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 ชึบ ยิงไป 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 ยิงไปเลย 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 ฮึบ เอาละ มา มาดูกันว่าซอมบี้จะเยอะขนาดไหน ด่านแรกนะ อู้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  โผล่มาจากน้ำแบบนี้เลยหรือ มันก็เกินไปหรือเปล่า เราไปดักเอาไว้ ยิง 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 ฮึบฮึบ ยิง ยิง ช่วยกันยิง นั่นแหละ ทำดีมาก ยิง ยิง ฮึบ ถึงมันจะหมดเราก็มีใหม่ เอาเลยกินให้หมดสิ เฮ้ย โอ้ย เกือบไม่ทัน แต่ไม่ร้อยห้าสิบสักที โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะ ความรู้สึก เอ่อ เหมือนพวกระเบิดทั่วๆไปเลย ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร เอ่อ หน้าตามันคุ้นๆแต่ลืมชื่ออะ ชื่อ โอเค ตัวที่ผมเอาไปก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค แบบนี้เลย ขั้นแรกก็ไม่ต้องคิดมาก นี่ ด่านสองของ เอ่อ สระน้ำ ตอนนี้พยายามปลูก เอ่อ ทานตะวันไปก่อน ชึบ ดูซิว่ามันมาทางไหน โอเค มาตรงนั้นหนึ่งใช่ไหม ชึบ เอาไป ยิงไป ปัก ปัก นั่นแหละ ค่อยๆยิงไป อย่าไปรีบ อย่าไปร้อน ไอ้น้อง ไอ้น้องใจเย็น มาอีกตัวละ ชึบ ต้องแบบนี้สิ ต่อไปเหลือข้างบนกับข้างล่าง ที่ยัง เอ่อ ไม่ปลอดภัย เอาละ ข้างบนมาละ พระอาทิตย์หายไปไหนหมด มาเร็ว เฮ้ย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  อย่าเอาพวกมาเล่น ไม่ดี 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 ไม่เอา ไม่ดี โอเค มา ต่อไปเราก็ทำส่วนข้างล่างต่อได้ ชึบ เราจะปลูกเป็น เอ่อ ทานตะวันไปก่อน ชึบ แล้วเราก็ค่อยพัฒนาเป็นถั่ว เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้ที่ว่ายน้ำได้หรือเปล่า ไม่ได้สังเกตด้วย เมื่อกี้น่าจะดูก่อน เสียดายไม่ได้ดู แต่ถึงมีไม่มีเราก็เตรียมการเอาไว้ก่อน เขาเรียกว่าอย่าชะล่าใจ ชึบ อ่ะยิงไป ยิงไป ต่อไปเราก็จะเอาตัวน้ำแข็งมาเล่นนะ ชึบ ปักปัก วางไปก่อน วางไปก่อน เอาให้มันมีพื้นที่ นี่ไง มาแล้วหนึ่ง ฮึบฮึบ ชึบ โอเค เยี่ยมยอด ตอนนี้ก็ไม่ทำอะไร เก็บพระอาทิตย์เอาไปซื้อตัวถั่วน้ำแข็ง ชึบชึบ รอต่อไป ฮึบฮึบ โอเคมาละ ถั่วน้ำแข็งมาแล้วจ้า เดี๋ยวก็เออ ซอมบี้ระลอกใหญ่ก็มาแล้วเหมือนกัน มา มา เข้ามา Come on come on แน่จริงก็เข้ามา ฮึบฮึบ เดี๋ยวตัวนี้ไปดักแบบหืมอะไร แกจะไม่ยุ่งกับฉันอย่างนั้นเหรอ แกคิดผิดแล้ว ฮึบ โอ้ หายสองเลย ดีเยี่ยม ยอดเยี่ยม ทำได้ดี ทำดีก็ทำได้ ไม่เสียเวลา อืม จบสิ้นเรื่อง โอ้ มาอีกแล้ว ขยันมาจังเลยตัว เอ่อ ซอมบี้หัวกลวย โอ้ ตัวหนังสือพิมพ์ก็มา ตอนแรกตัวหนังสือพิมพ์ผมคิดว่ามันจะวิ่งเร็วกว่านี้นะ แต่มันก็แบบ ถามว่ามันเร็วไหมเร็วแหละ แต่ แต่มันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นอ่ะ มัน มันยังแบบช้าๆ ยังดูแบบเอื่อยๆนะ ไม่ได้เร็วถึงขั้นแบบน่ากลัว ชึบ เอาสิ โอ้โห ตัวถังมา เอาดักไว้ก่อน เขาเรียกเล่นดักไว้ก่อน ชึบ นี่ไง มาสองละ ชึบชึบ เอาไง จมสองแล้วเนี่ย ยังไงก็จมสอง มาสองตัวจมสองตัวนะเจ๊ะ เตือนแล้วนะเจ๊ะ ลาก่อย เรียบร้อย ฮึบฮึบ เอ่อ เอาตัวพวกนี้ดักเอาไว้ก็แล้วกัน มันเรียกว่าอะไรนะ อืม ไม่รู้อะ แบบหน้าตามันคุ้นๆมากเลยแบบ อืม แต่ผมก็ไม่รู้นะ เอาละ ซอมบี้ระลอกใหญ่มันมาละ ความจริงแล้วไอ้ตัวนี้ควรจะเก็บเอาไว้นะ แต่เรามีเชอรี่อยู่ สามารถพลิกผันทัศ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 นการณ์ ตุ้ย พูดอะไรเนี่ย ทัศตุ้ย ทัศ เออ นั่นแหละ สถานการณ์ เออ ถูก พูดไม่ซัดอยู่ตั้งนาน สถานการณ์ได้ อืม ถั่วสามหัว ก็ดีนะ ถั่วสามหัว โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ ก็ขอเล่นแค่สองด่านพอ รู้สึก เอ่อ อยากเล่นแค่สองด่าน <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย แหม คลิปนี้ก็ ก็ดี ใช่ อืม ถือว่ามาแบบ เอ่อ ในสถานที่ค่อนข้างแบบ เป็นน้ำๆแล้วแบบ ก็ดี อืม อืม ใช่ใช่ พอ จบ